สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านทุกคน ขอบก่อนจะไปชมคลิปผม ผมขอขอบคุณพี่เบิร์ดพี่ชุ เป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอขอบคุณพี่เบิร์ดพี่ชุที่สนับสนุนเสื้อ oversize เสื้อ oversize สำหรับใส่ถ่ายคลิปในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณพี่เบิร์ดพี่ชุอย่างสูงนะครับ ที่สนับสนุนเสื้อ oversize เสื้อ oversize ใส่แล้วสบายดีนะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหาร พระอารามหลวง ตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ คลิปนี้คลิปที่แล้วที่ผมพาพี่น้องถ่ายไปแล้ว ชมไปแล้วคือ หลวงพ่อมีชัย และ วิหารที่เก็บสังขาร พระเทพรัตนกวี พระเทพรัตนกวี หรือหลวงปู่สุรินทร์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่มรณภาพแล้วที่เก็บสังขารไว้วิหารท่าน คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม เดินดูรอบๆ รอบๆมหาธาตุเจดีย์วัตถุกันนะครับ ก็ตามผมไปดูเลยนะครับว่าเจดีย์วัตถุวัดมหาธาตุวรวิหารจะมีความสวยงามขนาดไหนครับ ตามผมไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่พระ วัดพระวัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวงที่อยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาดู มหาธาตุเจดีย์ที่ประดิษฐานอยู่ณวัด มหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวง พระอารามหลวงที่อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ผมองค์แรกนะครับจะอยู่หน้าโบสถ์หน้าวิหาร ของวัดมหาธาตุวรวิหารนะครับ ข้างวิหารที่ผมพาท่านผู้ชมไปชมมาแล้วคือ วิหารหลวงพ่อเพชรมีชัย นี่ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆ พระมหาธาตุ เจดีย์วัตถุนะครับ ที่เป็นเจดีย์ทรงเอกลักษณ์โบราณตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ เสร็จที่นี่ผมก็จะพาพี่น้องไปดูเจดีย์ด้านนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วผมก็จะพาพี่น้องเดินมาด้านหลังแล้วนะครับมาดู มหาธาตุ เจดีย์วัตถุเป็นวัดเจดีย์โบราณ ของวัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวงที่ตั้งอยู่ ในบริเวณตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆ พระมหาธาตุเจดีย์วัตถุนะครับซึ่งเป็นเจดีย์วัตถุโบราณสมัย ทวารวดี ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆเจดีย์ พระวรวิหารนะครับซึ่งเป็นเจดีย์โบราณที่คู่อยู่คู่วัด มหาธาตุวรวิหารนะครับ ที่อยู่หลังอุโบสถหรือโบสถ์ ของวัดมหาธาตุวรวิหาร พระอารามหลวง ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆนะครับซึ่งวัดแห่งนี้ก็มี มหาพระมหาธาตุ เจดีย์ประมาณสามองค์ องค์แรกเป็นองค์เล็กที่ประดิษฐานอยู่หน้าวัดอยู่หน้าอุโบสถ หน้าอุโบสถวัด มหาธาตุวรวิหารอีกสององค์เป็นองค์ใหญ่ที่คู่กันอยู่ด้านหลัง ของวัดมหาธาตุวรวิหาร พระอารามหลวงนะครับ คลิปแล้วนี้ห้าโมงแล้วผมก็ไม่ได้เข้าไปกราบไหว้ ศีระสังขาร อดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์พระเทพ รัตนกวีนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งสุดท้ายของท่านคือ อดีตตำแหน่งสุดท้ายก่อนมรณะของท่านคืออดีต เจ้าอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่คือ เจมหาเจดีย์วัดถูบ มหาธาตุเจดีย์วัดถูบวัด มหาธาตุวรวิหาร ที่ตั้งอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆมหาธาตุเจดีย์วัดถูบนะครับ มาศาลาด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดู บริเวณรอบๆของ ม มหาธาตุเจดีย์วัตถุที่ประดิษฐานอยู่ณ วัด มหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวง ซึ่งมี อดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำ ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ หรือ คือท่านคือ พระเทพ รัตนะ นี่คือ พระ ศาลสมเด็จพระยา คุ้มทรง นาม นี่คือ มหาเจดีย์ วัด มหา มหาธาตุเจดีย์ ที่ตั้งอยู่พัด วัด มหาธาตุวรวิหาร ซึ่งเป็น ซึ่งมีความสำคัญแก่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์อย่างมากนะครับ นี่คือวัด มหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวง ช่วงนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้ว พระ พระครูท่านก็ทำวัดเย็นในช่วงเข้าพรรษา พระเทพรัตนกวี หรือ หลวงปู่ สุรินทร์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด เพชรบูรณ์ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่ วัด มหาธาตุวรวิหาร พระอารามหลวง ที่มี สังขาร ศีละพระเทพรัตนกวี อดีตที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ประดิษฐานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าพระธาตุหน้าพระมหาเจดีย์มหาหน้ามหาพระธาตุเจดีย์วัตถุนะครับ ที่เป็นเจดีย์โบราณ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาดูเจดีย์โบราณนะครับ ครับผม ACHILL Channel นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ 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 กดแชร์ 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 กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ACHILL Channel ครับ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับ bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ACHILL Channel bye bye.